เรื่องการหายตัวของต้า นะซึ่งผมเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยใช่ไหมนานมาแล้วตั้งแต่วันที่กลับมาก็มีความเข้าใจผิดเรื่องนี้อยู่เยอะโดยเฉพาะประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะ นะชินวัตรเนี่ยนะ เป็นคนส่งตัวให้หรือเปล่า นะครับซึ่งเขาก็เข้าใจว่าเรื่องนี้มันอยู่ในอารักขาของชินวัตร ดังนั้นเนี่ยเมื่อหายสาบสูญไปเนี่ยก็คล้ายๆกับว่าชินวัตรเนี่ยนะครับเจตนาส่งตัว เด็กคนนี้ให้กับคุณเซน นะเพื่อ แลกประโยชน์อะไรบางอย่างหรือไม่อันนี้คือเป็นสมมติฐานที่เกิดมานานแล้วและเป็นสมมติฐานที่คนเนี่ย ไม่ได้รู้ความจริงเอามาประกอบกันแล้วก็ประกอบด้วยมโนคติซึ่งเป็นอคติ นะครับติดต่อเรื่องนี้ปฏิติต่อเรื่องนี้ออกมาและตอนนี้ เหมือนกับว่ากำลังจะเอาเรื่องนี้นะครับกลับมาป้ายสีรัฐบาลอีกครั้ง ผมเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ วันนั้นเลยและผมก็เป็นผู้ประสบภัยอยู่เหมือนกับคุณต้าทุกอย่าง นะครับเป็นคนที่ เจอเรื่องราวนี้ชีวิตก็เสี่ยงอยู่กับ นะน้องต้าเนี่ยอยู่ด้วยกัน นะครับห้องเนี่ยอยู่ตรงข้ามกันเลยพูดง่าย แต่ที่ผมไม่พูดตั้งแต่แรกเนี่ยเพราะว่าสถานการณ์การเมืองก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ มันก็ยังไม่มีเหตุให้พูด และก็การพูดอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยผมก็กังวล ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะไปกระทบกับพี่น้องเราที่ยังอยู่ที่นู่นหรือไม่ แต่ปัจจุบันนี้นะฮะพี่น้องเราทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างจะ เรียกว่า ออกมาจากการคุ้มครองของกัมพูชาแล้ว นะครับเรียกว่าส่วนใหญ่อะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็ว่าณวันนี้เนี่ยผมอาจจะเล่าได้แล้ว นะครับอ่ะใครอยากฟังมั่ง อ่ะพี่สาวต้ายังหัวน้องไม่เลิก ต้าเป็นลูกน้องเสแดงไปกันใหญ่ <laughs> ผมเล่าอย่างนี้นะ ตอนอยู่ ที่นู่นเนี่ย นะครับมันเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่ารัฐบาลฝั่งนี้เป็นรัฐบาลทหาร ครับ ก็มีการติดตามจับกลุ่มพวกเราโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของพวกเราที่อยู่ที่นู่นเนี่ยมันไม่ได้อยู่กันเฉยๆ นะฮะมันอยู่เนี่ยมันก็ใช้โซเชียลใช้อะไรเนี่ยนะครับโจมตี รัฐบาลฝั่งนี้ ก็เรียกว่าเราต่อต้านเขาไงก็เป็นรัฐบาลทหารก็เรียกว่าความมั่นคงของเขาโดนสั่นคลอน โดยพวกเราเนี่ยแหละ ที่อยู่นอกประเทศซึ่งเขาทำอะไรไม่ได้ตัวผมเนี่ยเขาก็หยุดนะก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเล่าอีกทีก่อนทำไมผมไปที่นู่นหลายคนบอกผมหนี หนีเนี่ยมันก็ต้องไปหลังจากที่เขาจับใช่ไหมหนีแปลว่าเขาจะจับผมก็ต้องหนี แต่เนี่ย ผมไปหลังจากที่เขารัฐประหารตอนนั้นเนี่ยหมายเรียกยังไม่ออกเลย นะครับยังไม่ออกเลยว่าจะเรียกใคร ไปรายงานตัวบ้างด้วยซ้ำ ซึ่งผมเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้อยู่ในเรียกว่าแกนนำหลัก นะเป็นแค่ เรียกว่าคนจัดรายการโทรทัศน์ ทางฝั่งเสื้อแดงเท่านั้น ไม่ได้ไปเคลื่อนไหวเป็นแกนนำที่เรียกว่าชัดเจนอะไรแถวหน้าไม่ใช่เพราะนั้นไอ้ตัวที่หมายเรียกที่จะมาถึงผมเนี่ย นะครับเอาบอกตรงๆว่ายังไม่คิดว่าจะมีเลย แต่ ผมเนี่ยไปหลังจากที่เขารัฐประหาร คือวันที่ ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย ผมออกจากบ้านแล้ว นะครับผมไปปักหลักอยู่ที่พิษณุโลก ทำไม ก็ผมเนี่ยนะครับเรียกร้องพวกเราเนี่ยว่ามีรัฐประหารขึ้นมาเมื่อไหร่เราต้องลุกขึ้นสู้ เพราะฉะนั้นเมื่อผมเรียกร้องผมก็ต้องทำด้วยไม่ใช่ว่าเรียกร้องแล้วกูก็ไปมอบตัวไม่ใช่ หรือจะลอยก็มาจับไม่ใช่ก็ต้องทำตามที่ชักชวนคนอื่นไว้ เพราะฉะนั้นทันทีที่เกิดอัยการศึกไปถามพวกเราได้เลยนะไอ้โด่งไปอยู่พิษณุโลกแล้วเพราะไม่อยู่บ้านเผื่อถ้ามันจะมาจับอะไรผมจะไม่เจอใช่ไหมเพราะตอนนั้นในทหารเข้าทุกบ้านเลยนะแกนนำต่างๆปรากฏว่าผมออกจากบ้านเลยฮะไปอยู่พิษณุโลกไม่มีใครรู้ผมอยู่ที่ไหน มีคนติดตามไปหนึ่งคน คอยเผื่อว่าจะขับรถกลับมาให้ผม ผมก็ปักหลักทำไมปักหลักพิษณุโลกเพราะว่าทางเหนือเชียงใหม่แล้วก็รอฟังข่าวว่าทางเหนือเนี่ย สู้สุดไหม จบหรือยังถ้าไม่จบทางไหนนั่นผมจะไปร่วม ปรากฏว่าผมไปอยู่พิษณุโลกทางเหนือจบแต่วันเลย ปรากฏว่าทางอีสานเนี่ยครับสู้ นะครับหลังจากที่ประกาศรัฐประหารแล้วก็ยังสู้อยู่นะ เพียงแต่มันไม่เป็นข่าวนะรู้ไหม นะขอนแก่นอุดรต่างๆนานาเนี่ยครับก็ออกมาสู้กันในเมืองผมก็ไปฮะจะไปร่วมแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเขาก็ปราบม็อบที่นั่นจบไม่เป็นข่าว และผมก็เตรียมพร้อมว่าถ้ามันปราบตรงนี้ผมก็จะออกด่านลาวไปเลยที่ออกไม่ใช่หนี นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยจักรภพและอีกหลายคนก็ไปตั้งทีมต่อสู้ต่างประเทศ ผมก็ตั้งใจจะไปร่วมกับเขา ไหนๆวันนี้รัฐประหารครั้งนี้บอกแล้วกูยอมให้สุดเพราะครั้งที่แล้วเราไม่รู้ครั้งนี้เรารู้แล้วจะไม่ยอมรับอำนาจรัฐประหารแม้แต่วันเดียวอันนี้ที่ผมตั้งใจไว้ นะครับสุดท้ายทำไงได้ก็ต้องทำปรากฏเมืองไทยเงียบหมดแล้ว ก็ต้องออกไปอยู่ต่างประเทศเพื่อเพราะเขาประกาศตั้งเสรีไทยนะในแนวทางต่อสู้ต่างประเทศก็ต้องไปร่วมเขา ปรากฏว่าไปจะไปทางลาวปรากฏมันปิดด่าน ไปไม่ได้ต้องกลับกรุงเทพขึ้นปรากฏกลับกรุงเทพผมยังขึ้นเครื่องบิน ปกตินี่แหละครับท่านฟัง คือถ้าคนมีหมายจับคนมีอะไรไปไม่ได้ หรือว่ามีรายชื่อ <laughs> เขาไม่ได้เรียกอะไรผมเลยผมก็ขึ้นเครื่องบินปกติบินไปลงเนี่ย ที่เขาเรียกอะไรอ่ะสิหลวงพระบาง นะครับไปปักหลักอยู่ที่นั่นจนได้รับการติดต่อประสานงานจากทางคุณจักรภพว่าอยู่ที่กัมพูชาผมก็เดินทางจากไปร่วมกับคุณจักรภพที่กัมพูชาแล้วก็ตั้งกลุ่มเสรีไทยจำได้ไหม นะสุดท้ายกลุ่มเนี้ยก็แตกแยกกันเรื่องแนวความคิด ก็แยกกันไปต่างคนต่างแยกแต่ก็ยังร่วมมือกันบางส่วนแล้วก็นะไอ้เรื่องที่จะตั้งรัฐบาลแห่งชาติอะไรนอกประเทศอะไรนะ สุดท้ายมันก็ทำไม่ได้หมด เราก็เลยติดค้างอยู่นอกประเทศตัวผมเองช่วงเวลานั้นนะครับ ผมก็เดินทาง <laughs> มีพี่น้องก็กำลังจะปักหลักว่าเอาละจะเดินทางไปประเทศต่างๆเพราะพาสปอร์ตผมยังมีนะจะเดินทางไปเพื่อจะไปนะปลุกระดมคนต่างประเทศเพื่อต่อต้านรัฐประหารในประเทศไทยปรากฏไปประเทศแรกคือฮ่องกงกลับจากฮ่องกงมาไอ้รัฐบาลทหารมันระงับพาสปอร์ตผมเรียบร้อยขณะนั้นมันออกหมายเรียกผมแล้วเนี่ยผมไม่ได้หนี นะครับมันออกหมายเรียกมาหลังจากที่ผมไปสู้กับมันข้างนอกมันก็เลยออกหมายเรียกตามมาทีหลังแต่ผมอยู่ต่างประเทศแล้วผมจะกลับมาทำไม ไม่มีเจตนาจะยอมแพ้มันอยู่แล้วนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้กลับก็อยู่ยาวมาเนี่ยครับ 8-9 ปี อ่ะนี่เล่าให้ฟังของผม ส่วน เรื่องของผู้ลี้ภัย นะครับในต่างประเทศก็มีการออกมาติดตามไม่ใช่อยู่กันสบายนะ เพราะประเทศที่เราไปอยู่เนี่ยเราอยู่ในฐานะของเรียกว่าไม่ได้สถานะผู้ลี้ภัยโดยเปิดเผย เราอยู่ในลักษณะของคนที่เรียกว่าเข้าเมืองผิดกฎหมาย เข้าใจไหม พาสปอร์ตก็ไม่มีตัวตนอยู่ในประเทศดังกล่าว เพียงแต่ว่าเราก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับได้รับการคุ้มครอง จากกลุ่มที่นั่น เรียกว่าเอาละไม่ต้องบอกแล้วนะคุ้มครองโดยใคร ต้องเข้าใจ นะ เสร็จแล้วทีนี้ครับการคุ้มครองของเราที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเขาก็มีหลักมีเกณฑ์ นะครับช่วยเหลือกันมาตลอดโดยเฉพาะฝั่งไทยมันก็ไม่เคยเงียบ ตลอดเวลาใช่ไหมครับก็มีเรื่องของการตามหาตัวพวกเราเนี่ย ทั้งลาวทั้งกัมพูชาเนี่ยเข้ามาตลอดตั้งแต่ไปอยู่ปีแรกจนถึงมาเบาเอาตอนปี6หลัง63ไปแล้วเนี่ย นะครับ ช่วงโดยเฉพาะช่วงรัฐบาลทหารเนี่ยบ่อยเลย คือมีมาตามเนี่ยทั้ง เปิดเผย เป็นหนังสือขอมาขอความร่วมมือทางนู้นทางนี้นะแล้วกัมพูชาเขาก็บอกไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่มีเขายืนยันว่าไม่มีฮุนเซนก็บอกไม่มี นะฮะไม่มีไม่มีก็ไม่รู้เขาไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็อยู่ในนั้น นะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจะรู้ไม่รู้ไม่รู้แต่เราก็หลบหนีเรียกที่บอกให้ฟังอะว่าอยู่มันไม่ได้ถูกต้องแล้วครับตอนนั้น นะครับไม่ได้ถูกต้องหรอกแต่สุดท้ายเนี่ย ก็เรียกว่าถูกตามตัวทั้งบนดินและก็ที่น่ากลัวคือใต้ดิน มาแบบ เงียบๆไม่รู้มาแบบนักท่องเที่ยว แล้วก็มาเที่ยวสืบข่าวมาเสาะมาหา นะครับมาเป็นเรื่อยๆมาทั้งบนดินใต้ดินจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ แต่ทั้งหมดนี้เวลาเขามาเนี่ยไม่ว่าจะใต้ดินบนดินเนี่ยก็จะเป็นข่าว นะครับ การข่าวทางเราก็มีเขาก็จะแจ้งมาให้เราว่าทราบว่าเฮ้ยมันมาแล้วนะ เข้าใจไหมมันมาแล้วนะบนดินมีหมายมางี้งี้งี้เขาใต้ดินเฮ้ยมันมาแล้วนะ เป็นอย่างนี้ครับแล้วเวลาทางฝั่งนู้นมันข้ามแดนมา เราก็จะมีเรียกว่าสัญญาณบอกเขาเรียกว่ารหัสแดง หมายความว่าเอ้ยมาแล้วแปลว่าจะต้องอยู่แต่ในคอนโดอยู่ในที่ตั้งไม่ได้มีแต่คอนโดนะมีหลายที่ นะครับอยู่กันเป็น 200-300 คนนะท่านผู้ฟัง ตอนนั้นนะตอนนี้ไม่เหลือแล้วพูดให้ฟังงี้ ตอนนี้ก็เรียกว่าขยับขยายไปลี้ภัยต่างประเทศบ้างไปอะไรบ้างเรียกว่าแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับในกัมพูชาหรือในลาวเองตอนนี้นะแทบจะไม่เหลือเรือน เหลือก็ไม่รู้ว่า location อยู่ที่ไหน นะอ่ะทีนี้ ก็เป็นว่าเรียกว่าทั้งบนดินใต้ดินเวลามาก็จะมีสัญญาณ นะสัญญาณแดงมาก็แปลว่า ต้องอยู่แต่ในที่ตั้งห้ามไปนู่นไปนี่ มีลักษณะเรียกว่าให้เราระวังตัวหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการพรางตัวไปไหนมาไหนอย่าให้ใครจำได้ นะครับอย่างผมเนี่ยมันคนจำได้มากหน่อยผมก็จะมีผ้าขาวม้าพาดคอที่ไหนนั่นผมก็จะปิดตรงนี้ที่สำคัญคือป้องกันการถ่ายรูป นะครับเพราะว่าเวลาสายลับมันไปทางนู้นมันถ่ายรูปส่งกลับมาก็จะรู้สืบเสาะหาเราอะว่าเราอยู่ที่ไหน นะครับ ทีนี้นะประเด็นของต้าเนี่ย เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราอยู่ที่นั่นนานแล้ว เราอยู่กันนานๆเข้าไปนานๆเข้าไปเราก็เริ่มหย่อนยานนึกออกไหม เพราะสัญญาณแดงมันประกาศให้อยู่แต่ในคอนโด7วันแล้วแต่เนี่ยบางที10วัน15วัน สัญญาณเขียวแปลว่ามันกลับแล้วเอาก็ ออกไปได้ออกไม่ได้แรกๆก็เข้มงวด หลังๆเนี่ยเอ๊ะมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า <laughs> มาแล้วก็ไปมันก็เป็นปกติแล้วก็เกิดความประมาทหย่อนยานกันขึ้น นะครับบางทีก็แอบออกไปผมช่วงบางทีผมก็ต้องไปซื้อของเข้าบ้านก็ต้องมีก็ไม่มีอะไรไงลักษณะอย่างเงี้ย เราก็เริ่มรู้สึกว่าประมาทแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่มีอะไรมั้ง ทีนี้สัญญาณเนี่ยท่านครับมันก็เริ่มเกิดกับต้าเนี่ย นะคืออยู่ดีๆวันหนึ่งต้าเขาก็มาหาผมเอ้ยมาเล่าคนพวกเรารู้กันหมด นะครับคนที่เกี่ยวข้องรู้กันหมดต้าเขามาเล่าทั้งคนดูแลเราก็รับทราบ เล่าให้คนดูแลเราทราบว่าเฮ้ย เจ้าของร้าน คือมันเป็นร้านเป็นผับอยู่ในเมืองซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็ ต้านี่เขาก็ไปท่องเที่ยว แล้วก็ไปถ่ายรูป นะไปลง Facebook ก็คิดว่าไม่ใช่ที่อยู่ไง กิจกรรมมาถ่ายรูปลงเหมือนปกติ แต่ปรากฏว่านะครับสักพักหนึ่งเนี่ย เจ้าของร้านเนี่ยโทรมาหาต้าบอกว่ามีคนมาถามหา นะครับเป็นผู้ชายไทย2คนมาถามหาแล้วเอารูปเนี่ย เขาทำไงรู้ไหมฮะเขาเอารูปเนี่ยไปเดินดูหน้าร้านแต่ละร้านแต่ละร้านเนี่ยร้านไหนตรงกับร้านนี้บ้างมีชื่อร้านเนี่ย เสาะแสวงหาจนเจอ แล้วก็ไปถามเจ้าของร้านบอกรู้จักคนนี้ไหม ไอ้เจ้าของร้านรู้จักไม่รู้จักผมไม่รู้นะครับว่าเขาตอบว่าไงแต่ว่าประเด็นสำคัญคือว่าเขาบอกว่า ไอ้สองคนนี้นอกจากมาถามที่ร้านแล้ว ยังเดินทางไปถามตุ๊กๆที่อยู่แถวนั้น ซึ่งมันมีบางคันไง นะครับที่เคยรับส่งต้า นะจนรู้ว่าที่อยู่ตรงไหน พอพูดแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยอย่างนี้ ความลับอาจจะแตกแล้ว นะครับว่า สามล้อเนี่ยมันอาจจะบอกแล้ว นะครับว่าอยู่ตรงไหน ถูกไหมครับ ก็ปรากฏว่าแจ้งเรื่องนี้ไป ยังเรียกว่า คนที่ดูแล เขาทราบปั๊บก็ส่งคนนะครับไปเช็คทันทีเลยว่าไอ้สองคนนี้ ยังอยู่ไหม ปรากฏว่าเขาไหวตัวทันนะครับก็มีข่าวว่าข้ามกลับไป ข้ามกลับไป ก็เรียกว่าจบ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนานมากก่อนต้าจะโดนอุ้มเป็นปี นะครับแล้วก็เงียบไปเรื่องนั้น เราก็เนี่ยครับก็มีคำถามว่าเอ้ย ความลับแตกแล้วมั้งมันรู้แล้วนี่ว่าอยู่ที่ไหนย้ายไหมมันก็มีหลายคนที่ไม่อยากย้ายเพราะอยู่กันลงตัวแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากย้ายแล้วก็มีความคิดว่าเอ้ยอาจจะยังไม่รู้ก็ได้มั้งอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายไปไปมาๆด้วยการหาที่อยู่ใหม่ก็ไม่ง่าย นะครับแล้วก็ ความเรียกว่า มองการเบาไปหน่อยของพวกเรามั้ง เราก็ไม่ย้ายอ่ะก็อยู่ผมก็อยู่ นะครับทีนี้ ปรากฏว่า ก็ข้ามไปอีกผ่านไปอีก เกิดเหตุวันหนึ่ง นะครับมีการมาตามหาตัวพวกเราแต่นี่คราวนี้มาอย่างเปิดเผย เพราะตอนนั้นเนี่ยมีนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งวันนี้ไม่ได้ใหญ่แล้วนะครับกำลังลำบาก ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่ากลายเป็นตำรวจใหญ่ที่มาดูแลเรื่อง ต่างประเทศ ก็แสดงผลงาน นะครับเข้ามาตามหาพวกเราที่นี่ ซึ่งทางการกัมพูชาเขาก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเขาก็บอกว่าไม่มีจริงๆแล้วเราก็ไม่มีนะครับตามหลักนั้นก็อย่างที่บอกให้ฟังอยู่แบบไม่มีตัวตน ซึ่งในกัมพูชานี่เยอะนะไม่ใช่แต่พวกเราอย่างเดียว ปรากฏว่า เขาก็ประกบตำรวจกัมพูชาเดินไปค้นหา สถานที่ที่คาดว่าจะมีพวกเราอยู่ ขอความร่วมมือไปงั้นก็ไป นะฮะไปที่ไหนไม่ไปก็โผล่มาที่คอนโดที่เราอยู่เนี่ย ตำรวจกัมพูชาก็โผล่มาแล้วบังเอิญครับนะมีคนที่ดูแลเราเนี่ยเขาเห็น นะครับเขาเห็นเข้าไปเขาก็ไล่ นะครับก็เป็นสัญญาณที่สองว่า หรือมันรู้แล้วว่าเราอยู่ที่ก็ยังไม่ย้ายนะบัง เนี่ยผมก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะเราเนี่ยประมาทไปไหม นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการย้ายเนี่ยก็เป็นนำเสนอมาโดยฝ่ายที่ดูแลเรามาตลอดแต่เพียงถ้าย้ายปั๊บเนี่ย หนึ่งกับสถานที่มันก็ต้องแตกกันไปแล้วการขนย้ายอะไรแบบก็ทุกคนก็ยังอยู่กันแบบนั้น ก็ไม่มีอะไร จนกระทั่งเนี่ยครับก็มีสัญญาณเล่าให้ฟัง ก็บอกให้ฟังแล้วเวลาการเคลื่อนไหวของเราของเขาเข้ามาเราจะรู้มีคนมาบอกเราตลอดข่าวกรอง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับการเคลื่อนไหวตามหาพวกเราในกัมพูชาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเบาลงไป ก็ไม่ค่อยมีละจางๆแต่ได้ยินข่าวเรื่องนี้ เป็นข่าวที่บอกคราวนี้เข้ามาไม่ได้มาตามหาพวกเรา มาเที่ยว นะครับแล้วก็ไปตีสนิท กับตำรวจกัมพูชา ระดับใหญ่ไปร้องคาราโอเกะด้วยกันอะไรต่างๆนานา ใจผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ดีนะแบบนี้ทรงนี้มันไม่ค่อยดีแล้วนะ แต่ก็ไม่มีอะไร นะก็เงียบไปอีกจนกระทั่งนี่แหละครับเกิดเหตุการณ์อุ้มก็คือตอนเหตุการณ์อุ้มนี้ผมบอกให้ฟังว่า ก็เหมือนเดิมครับ เรารู้แล้วก็มีคนดูแลเราก็แจ้ง ว่าขณะนี้เข้ามาแล้วนะ ตอนที่อุ้มต้าเนี่ยอยู่ในสัญญาณแดงนะครับคือทุกคนรู้หมดต้าก็รู้ผมก็รู้ ทุกคนก็รู้หมดก็อยู่แต่ในคอนโดตอนนั้นนะอยู่ไป7วันแล้ว อยู่มา7วันผมยังประกาศในรายการรู้ทันเลย นะประกาศว่า ผมขอหยุดรายการนะคล้ายๆกับว่าจะย้ายคอนโดประมาณนี้ เพื่อปล่อยข่าวลวงออกไปเพราะพวกกูไม่อยู่แล้วนะประมาณนี้ นะผมก็หยุดจัดรายการแล้วบอกว่าเนี่ยมีภารกิจอาจต้องย้ายอะไรประมาณนี้ นะแต่ไม่ได้ย้ายหรอกก็อยู่นั่นแหละ ทีนี้7วันไปแล้ว8วันไปแล้วเอ๊ะมันไม่มีอะไร แต่ว่าเขาก็ยังไม่อนุญาตนะเขาก็ยังไม่ได้กลับเขาว่างี้ ก็ยังไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด เราก็คิดในใจว่าใครมันจะมาช่วงโควิดมันจะบินมาเลยมันจะมาได้ไงมันจะโอ้ลำบากไม่คงไม่ใช่ช่วงนี้เราคิดกันนะ คิดว่าก็เกิดความมาผมเองก็ออกไปนะแต่ว่าโชคดีไม่โดน ทีนี้แจ้งแล้วต้าทราบแล้วทุกอย่างแล้วทุกคนก็จริงๆก็ไม่ได้ไปไหน เพียงแต่คาดไม่ถึงว่าจะมีการลงมือกันหน้าคอนโด ซึ่งมียามมีกล้องวงจรปิด และบริเวณคือเขามาเฝ้าอยู่นานแล้วหลังจากที่เราทราบเรื่องนี้นะ เราก็สังเกตว่าเอ๊ะไอพ่อค้าลูกชิ้นคนนี้ หลังเกิดเหตุมันหายไปเลย ทั้งที่มันก็มาขายอยู่หน้าคอนโดเราเนี่ยเป็นประจำเวลา 5 โมงเย็นแล้วต้าก็ชอบมาซื้อลูกชิ้นร้านเนี้ย แล้วมันก็ตั้งแปลกๆเวลามันตั้งลูกชิ้นนะมันไม่ได้ตั้งริมกำแพงมันตั้งตรงหน้าคอนโดเลยเป็นจุดที่มองเห็นประตูทั้งสองฝั่ง ผมก็เดินไปดูเฮ้ย ไอ้นี่มันแปลกแล้วก็นะฮะวันเกิดเหตุ คือต้าจะซื้อลูกชิ้นตรงนี้ประจำไอ้รถลูกชิ้นเนี่ยมันย้ายไปตั้งในจุดที่มันกล้องวงจรปิด มันไม่เห็นนะ เป็นจุดมุมอับแล้วผมก็ไม่รู้ว่ายังไงต้าก็เดินไปซื้อลูกชิ้นตรงนั้นมันก็อุ้มซะตรงนั้นแหละตรงบริเวณที่เขาตั้งไว้แล้ว killing zone ที่ว่า นะครับ ทีนี้วันนั้นเนี่ย5 โมงเย็นต้าก็ลงไปผมก็กำลังจะลงไปออกกำลังกายกำลังจะลงไปก็ลืมของก็กลับขึ้นมากำลังจะลงไปอีกทีน้องวิ่งขึ้นมาบอกต้าโดนอุ้ม นะครับพอต้าโดนอุ้มปุ๊บ นะตามกันไปฮะลงมาตามกันไป ไม่ทันแล้วสั่งตามไม่ทันแล้วครับเพราะว่าไอ้ที่เราอยู่เนี่ย มันเป็นชานเมือง ออกมาปุ๊บเนี่ย โอ้โหทางไปต่างจังหวัด เยอะเลย แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับพ้นจากเขตพนมเปญเนี่ยเราก็ ไม่มีอำนาจไม่มีอะไรแล้ว นะครับก็ทำอะไรไม่ได้ ทุกคนก็ช็อกหมดไม่คิดว่าจะเกิด ทีนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะอันนี้เป็นการหักหลังกันเองของพวกเราหรือไม่ ผมต้องบอกว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือถ้าหักหลังเนี่ย คุณต้องดูที่ลาว นะครับลาวเนี่ยลักษณะของการหักหลัง เห็นไหมครับเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลยนะครับ นะแต่ที่นี่ก็โดนต้าคนเดียวและโดยเฉพาะถ้ามีการหักหลังกันเนี่ยต้าน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่จะโดน เอาจริงๆครับต้านี่เป็นคนที่สนิทสนมกับชินวัตรมาก นะครับบอกตรง แล้วพวกเราหางแถวเนี่ยเยอะแยะไปครับที่ไม่ได้สนิทสนมแล้วก็มีหมายอยู่ด้วย คือถ้าเขาจะหักหลังเล่นงานใครสักคนหรือว่าเพื่อประโยชน์ นะครับของเขาเนี่ย แลกประโยชน์กันระหว่างชินวัตรกับทหารเนี่ยอย่างที่เขาใส่ร้ายกันเนี่ย มันจะไม่เป็นต้า เข้าใจไหมมันจะเป็นคนอื่น แต่นี่ต้าจะเป็นคนสุดท้ายที่จะโดนกลายเป็นโดนคนแรก นี่คือประเด็นนะที่ผมเล่าให้ฟัง แล้วก็เทียบกับที่ลาว ลาวนี่ท่านผู้ชมครับเรียกว่าปัญหาก็คือว่า พวกเราอยู่ที่นั่น พึ่งพิงพรรคคอมมิวนิสต์ ของลาว แต่ลาวเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงรัฐบาล พรรคคอมมิวนิสต์ที่เคยมีอำนาจในลาวเกิด นะเกิดถูกเปลี่ยนแปลงเป็นคนรุ่นใหม่ พรรคคอมมิวนิสต์ก็ถูกลดบทบาทลง หลังจากนั้นรัฐบาลลาวก็พึ่งพารัฐบาลไทยมากขึ้น วันที่คุณอาจารย์สุชัยโดนอุ้มเนี่ย นะครับก็เป็นวันที่ทางการไทยอนุมัติเงินมาช่วยลาว นะครับจำนวนหนึ่ง บังเอิญเงินแบบนั้น ส่วนกัมพูชา ผมถือว่าเป็นความพลาดถามว่าพลาดจากอะไร ผมก็พูดให้ฟังแล้วว่าดุลในกัมพูชาเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีดุลเดียวอย่างที่เราเข้าใจ นะครับมันก็มีดุลที่ผมพูดให้ฟังฮุนเซนอันนี้คุมดุลกลางเขามีกองกำลังทหารของเขาเอง อีกอันนึงคือเตียบันมีกองกำลังของทหารเตียบันเอง อีกอันนึงคือเตีย เรียกว่า ชื่ออะไรซอเข่งซอเข่งคนนี้คุมตำรวจ คนหนึ่งคุมทหารคนหนึ่งตำรวจและคนหนึ่งก็เป็นฮุนเซนเป็นนายกและมีกองกำลังของตัวเองกองกำลังของตัวเองเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นนะครับว่า สะท้อนให้เห็นอะไรอ่ะ ใช่ไหมป้องกันการรัฐประหาร ก็แสดงว่าดุลอำนาจมันอยู่กันแบบนี้ใช่ไหม นะฮะไม่มีใครเหนือใคร นะไม่ได้คุมอะไรเบ็ดเสร็จมันเป็นดุลแบบนี้ที่ผมให้ฟังทีนี้ปัญหาก็คือว่า คนที่คุมทหารของกัมพูชาเนี่ย เวลานั้นเนี่ย คือเตียบันเนี่ยนะครับ เขามีความสนิทสนมกับประยุทธ์ ประวิตร วันที่ประยุทธ์รัฐประหาร เดือนถัดมาไม่ถึงเดือนเตียบันบินไปแสดงความยินดีกับประยุทธ์จำได้ใช่ไหมครับ ผมเคยเอาภาพมาดูแล้ว นี่คือข้อเท็จจริงในกัมพูชาเป็นอย่างนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าหลังจากช่วงปีนั้นแหละมันก็จะมีการลงทุนจากจีนมาเยอะ แล้วก็จะมีจีนเทาเข้ามาอยู่ก็จะเกิดแก๊งอุ้ม นะฮะคนที่นอกกฎหมายจะมีแก๊งอุ้ม และมีข่าวการอุ้ม นะโดยชาวกัมพูชานะคนอุ้มเนี่ยเป็นกัมพูชาน่าจะเป็นแก๊งในกัมพูชา ทำงานตรงนี้ รับจ้างเพราะมันมีข่าวก่อนหน้านี้เยอะแยะนะครับอุ้มนักธุรกิจชาวจีนนู่นนี่นั่นหายสาบสูญเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทาๆไม่มีตัวตน ก็คล้ายๆกับพวกเรา ก็จะมีแก๊งอุ้มแบบนี้มีข่าวแบบนี้นะครับทางฝั่งในกัมพูชา นี่คือเรื่องนะราวที่ผม มีข้อมูลที่ผมเจอกับตัวแล้วผมมาเล่าให้ฟัง นะครับ หลังจากต้าโดนอุ้มเนี่ยครับเราถึงได้ย้ายที่อยู่ นะครับแยกย้ายกระจายกันหมด แล้วก็ย้ายไปอยู่ในการอารักขาซึ่งค่อนข้างจะเข้มงวด มีคนดูแลใกล้ชิดมากกว่าเดิมเรียกว่าอยู่ในดงเขาเลย เข้ามาเอากูนี่ลำบากนะครับต้องฝ่า คนคุ้มกันเราอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าโดยส่วนตัวนะ ผมเชื่อว่าเราพลาดนะครับผู้ลี้ภัยพลาด นะครับผู้ดูแลเราก็พลาด ถ้าไม่พลาดผมบอกให้ฟังแล้วว่าเกลี้ยง นะครับเพราะฉะนั้น ข่าวที่ตอนนี้กำลังจะพูดออกมาว่าเฮ้ย เนี่ย ชินวัตรหักหลัง นะแล้วก็ให้เรียกว่าต้องการผลประโยชน์จากคุณเซนคบกัน แลกผลประโยชน์ ก็เลยต้องสังเวยชีวิตเนี่ยผมว่าไอ้เรื่องที่ปั่นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมว่ามันใช้ไม่ได้ นะครับไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเรื่องทางฝั่งผมเล่าให้ฟังแบบนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วเป็นนะฮะเป็นอย่างนี้ เล่าให้ฟังแค่นี้นะครับท่านผู้ฟังวันนี้ก็คงจะได้สาระไปมากพอสมควร นะฮะ